มาสำบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนผู้นี้ผมพ่อ บ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง เมนูง่ายๆวันนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบ๋อมบ่าวภูไท ใน Facebook YouTube Facebook เดียว นำ TikTok พี่น้อง เป็นเบิดพี่น้อง นะ แซ่บๆนำกันกับผมเด้อมื้อนี้ บ๋อมบ่าวภูไทอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้อง มื้อนี้ก็ ตำแจ่วปลาแดก ทอดหมูหน่อไม้ต้ม หน้านี้ หาหน่อไม้กินง่ายๆพี่น้องหน้าฝน มาผมเว้าหลายละพาพี่น้องลุยก่อน แจ่วปลาแดก หมูทอดมัน ขาดด้วยปลาแดก เข้ากันเนี่ย เข้ากันดีขนาดกับหน่อไม้ต้ม กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้อง เข้ากันดีเลย เข้ากันดีๆพี่น้อง เจ้าก็คุยๆเอาเลย ทำเนี่ยก็อิ่ม อยู่ภาคอีสาน แดดครับพี่น้องนะ แดดแห้งครับพี่น้องนะ แดดการเรื่องมันเนี่ย ทำต้นหอมใส่หน่อยวะ เพราะว่าจะไปใส่ขาดปลาแดกนี่ ปลาแดกมันสิขาดบ่ได้พี่น้อง เฮยาเจียวก็ปลาแดก อยู่ไสก็ต้องหามัน ว่าใหญ่มันนำเขา ใหญ่มันนำมันนี่แหละ กับน้ำนมแม่ หอนหรอปะ แต่กินมากเป็นหอน กินง่ายอยู่ง่ายเลยบ่พี่น้อง งั้นก็แบบ ขอให้ไม่เจ้าปลาแดก ขาดเป็นที่อันขาดบ่ได้ มักอีหลี กระเทียม กากกระเทียมนำทอดไปกับหมู บ่ได้กินโดน เข้ากันดีอี แค่นี้มันก็ยั่วให้เข้าเฮา ยั่วน้ำลายเฮา เป็นการกระตุ้นต่อมรู้สึกเก่า กับแจ่วปลาแดก ต้มหน่อไม้ เมนูนี้กินยามใดเนี่ยก็บ่มีเบื่อพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็จบการถ่ายทำเพียงแค่นี้ คลิปหน้าพ้อกับบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยคือเก่าพี่น้อง อ่ะ อำลากันเพียงแค่นี้ สำบายดี สวัสดีครับ